อะไรนะ ชัดแจ๋ว
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะคะเป็นเวลา
ฟังเสียงนะ
ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะคะซึ่งเราอยู่ที่บริเวณ หน้าบ้านของลุงพลนะคะ อืม ได้ยินได้ยินชัดเจน ค่ะหลังจากที่เมื่อช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะได้เราได้ยินข่าวหลายๆข่าวนะคะที่บอกว่าตอนนี้ค่ะด่วนศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะได้ออกหมายจับลุงพลสามข้อหาในคดีของการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะโดย มีทั้งหมด สามข้อหาด้วยกันค่ะหนึ่งพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาจนปราศจากเหตุอันควรนะคะ สองทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กคนนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กคนนั้นต้องปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุทำให้เด็กถึงแก่ความตายค่ะและสามค่ะกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในสภาพบริเวณพบศพนะคะก่อนที่จะชันสูตรพลิกศพ เสร็จสิ้นนะคะก็ เป็นสามข้อหาที่ออกหมายจับนะคะ เบื้องต้น
ตอนแรกสามนะครับผม
เบื้องต้นมีสามข้อหาแต่อาจจะมีเพิ่มเติม
ตอนแรกสามนะครับผมตอนแรก ตอนแรกเบื้องต้นน่ะคือสามข้อหานะครับขอโทษครับขอโทษขอโทษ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 ที่เดินมาก็ เออ บรรยากาศล่าสุดเลยเดี๋ยวผมให้ดูเลยให้ดูเลยให้ดูเลย บรรยากาศล่าสุดเลยนะขณะนี้
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณด้านหน้านะคะจะเห็นได้ว่ามีทั้งสื่อมวลชนหลายสำนักนะคะที่มาอยู่บริเวณข้างหน้านะคะมีทั้ง สื่อหลายช่องนะคะแล้วก็มียูทูบเบอร์ที่มีประมาณอยู่หลายสิบช่องด้วยกันนะคะซึ่งบรรยากาศก็ ค่อนข้าง เต็มไปด้วยผู้คนนะคะแต่ว่าจากที่เราลงพื้นที่มา ถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะเรายังไม่เห็นว่าทางด้านของลุงพลหรือป้าแตนจะมีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะหลังจากที่ ได้มีข่าวว่าศาลประกาศออกหมายจับ ทางด้านของลุงพลแล้วนะคะตอนนี้เราก็รอเพียงดูความเคลื่อนไหวนะคะว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะคะ
ที่ที่โทรมา
เบื้องต้นเนี่ยมีออกหมายจับทั้งหมดสามข้อหาแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติมหรืออะไรเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม สำหรับกรณีของข่าวน้องชมพู่นะคะหลายคนก็ตามมาค่อนข้างเป็นเวลาล่วงเลยมากว่าหนึ่งปีกว่าแล้วนะคะที่ยังไม่ทราบตัวของคนร้ายยังไม่ทราบว่าใครที่ทำให้น้องเสียชีวิตนะคะโดยในวันนี้เองเนี่ยก็อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ซึ่งหลังจากที่ศาลได้ออกหมายจับเป็นลุงพลนะคะทางด้านของคุณแม่น้องชมพู่เองเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้มี ปัญหา ใดๆทั้งสองฝ่ายก็คือมีการดูแลกันเหมือนเป็นญาติพี่น้องปกติทั่วไปนะคะไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ แรงจูงใจนะคะว่าทำไมคนร้ายหรือคนก่อเหตุได้ กระทำทำให้น้องนั้นเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณแม่บอกว่ายังไม่อยากจะถามนะคะว่าลุงพลเนี่ยทำกับนั้นแบบทำกับน้องแบบนั้นทำไมแต่อยากจะให้ลุงพลออกมาชี้แจงค่ะว่าสาเหตุที่ทำนั้นเกิดจากอะไรเพราะว่าน้องชมพู่เนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนเอ็นดูนะคะก็เลยอยากจะทราบสาเหตุว่าทำไมถึงทำหลานของตัวเองได้ลงคออันนี้เป็นเสียงของคุณแม่นะคะที่ให้สัมภาษณ์กับ สื่อมวลชนช่องหนึ่งนะคะที่ หลังจากทราบว่าออกหมายจับลุงพลแล้วนะคะ
ก็คือตอนนั้นเราก็ไม่ทราบว่าลุงพลเนี่ยคือใครกระทั่งได้มีการสัมภาษณ์ลุงพลบนเขาในวันที่เจอศพน้องชมพู่ตอนนั้นนะครับลุงพลเองเนี่ยก็ได้บอกทีมข่าวนะครับ เท่าที่ผมรวบรวมข้อมูลได้ตอนที่สัมภาษณ์ลุงพล
ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะคะเวลา สิบนาฬิกาค่ะทนายตั้มนะคะซึ่งเป็นทนายที่เคยลงพื้นที่มากับมาหาลุงพลนะคะแล้วก็ขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟเนี่ย จะมาแถลงข่าวนะคะในช่วงเวลา สิบนาฬิกานะคะถึงสาเหตุการออกหมายจับแล้วก็อาจจะพูดถึงแนวทางการ เรื่องของคดีนะคะว่าจะทำยังไงต่อ เดี๋ยวเราก็ต้องคอยจับตาดูนะคะว่าความเคลื่อนไหวของทั้งทนายเองนะคะแล้วก็ของทั้งลุงพลเองเนี่ยจะออกไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราลงพื้นที่มาช่วงเวลาประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาหลังจากออกหมายจับแล้วนะคะยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวของทางบ้านฝั่งลุงพลนะคะมีแต่ทางฝั่งของคุณแม่น้องชมพู่นะคะที่ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจนะคะหลังจากที่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้หลังจากที่ทราบว่าศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะได้ออกหมายจับลุงพลสามข้อหานะคะ เบื้องต้นอาจจะมีเพิ่มเติมซึ่งถ้าหากเราทราบแล้วหรือว่ามีความเคลื่อนไหวนะคะเราจะรีบรายงานบอกคุณผู้ชมทันทีค่ะ
ดูบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลนะครับก็ยังไม่มีการปรากฏตัวของลุงพลรวมถึงรวมถึงไม่ทราบว่าลุงพลนั้นเนี่ย อาศัยอยู่ในบ้านในขณะนี้ตอนที่ มีรายงานว่าหมายจับและน้องที่ลุงพลหรือเปล่านะครับและเราก็ไม่ทราบว่าลุงพลนั้น ได้เดินทางออกก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีรายงานว่ามีหมายจับหรือเปล่าครับเราก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็น ป้าแตนภรรยาของลุงพลแล้วก็
โดยไทม์ไลน์การเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบนะคะที่ได้หายตัวปริศนาขณะที่อยู่กับพี่สาววัยสิบสามปีน้องสดิ้งนะคะโดยน้องชมพู่ค่ะได้หายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมา พ่อแม่ของน้องนะคะรวมไปถึงชาวบ้านในละแวกนั้นค่ะร่วมใจกันตามหาน้องชมพู่เป็นเวลาถึงสามวันแต่ก็ไม่พบน้องแต่อย่างใดค่ะ จนกระทั่งเมื่อช่วงบ่ายของวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ยายตุลค่ะวัยเจ็ดสิบปีพบรองเท้าของเด็กนะคะที่เขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะในขณะที่เก็บป่าค่ะเก็บของในป่านะคะหลังจากนั้นเองค่ะก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะให้เข้าไปตรวจสอบเพื่อหาเบาะแสของน้องชมพู่ค่ะ ต่อมานะคะพบร่างของน้องชมพู่ค่ะนอนเสียชีวิตเปลือยเปล่านะคะห่างจากบริเวณที่เจอจุดรองเท้าของน้องประมาณห้าเมตรค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมนะคะจึงได้นำศพของน้องไปชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต โดยคุณยายของน้องชมพู่ค่ะออกมายืนยันนะคะว่าครอบครัวของน้องเนี่ยไม่มีศัตรูที่ไหนเลย โดยล่าสุดนะคะทางเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะแพทย์นิติวิทยาศาสตร์ค่ะได้ออกมาเปิดเผยผลชันสูตรครั้งที่หนึ่งนะคะบอกว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศและไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากว่าสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว แล้วก็เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาค่ะ ทางโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ออกมาเปิดเผยผลชันสูตรครั้งที่สองค่ะ บอกว่าพบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย อวัยวะเพศมีบาดแผลฉีกขาด แพทย์เก็บตัวอย่างของเหลวแล้วก็หาอสุจินะคะ แต่สุดท้ายค่ะ แพทย์บอกว่าไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใดค่ะ โดยในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธี พิธีฌาปนกิจศพของน้องชมพู่นะคะ ได้จัดขึ้น โดยหลังจากนั้นเองค่ะ เจ้าหน้าที่สืบได้ผนึกกำลังตรวจสอบ ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ พบเสื้อลายพรางค่ะ ถูกเผา แล้วก็รถแบ็คโฮของเล่นนะคะ จึงนำไปตรวจสอบค่ะ โดยหลังจากที่ ข่าวนี้นะคะ เป็นประเด็นใน โลกออนไลน์แล้วก็ในสังคมนะคะ สังคมได้พุ่งเป้าไปยังลุงพลค่ะ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดี แต่ลุงพลยืนยันความบริสุทธิ์ใจ พร้อมกับเดินไปสอบปากคำ และใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงในการสอบสวน เปิดเผยไทม์ไลน์ของตัวเองนะคะ ทำให้กระแสสังคมส่วนหนึ่ง เทคะแนนสงสารไปยังฝั่งของลุงพลจนเกิดกระแสลุงพลฟีเวอร์ค่ะ โดยประเด็น โดยประเด็นการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ กลายเป็นข่าวใหญ่ดังระดับประเทศค่ะ เคยขึ้น Twitter อันดับหนึ่งมาแล้วนะคะ โดยหลังจากนั้นเองค่ะ ลุงพลก็ไปออกตามรายการต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าน้องชมพู่ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะ ลุงพลแล้วก็ป้าแตนปฏิเสธ แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจมาโดยตลอดนะคะ ว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องค่ะ จนมากระทั่งล่าสุดนะคะ ทางด้านของศาลจังหวัดมุกดาหารก็ได้ออกหมายจับลุงพลในสามข้อหาค่ะ โดยในข้อหานั้นนะคะ มี หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กคนนั้นพ้นไปจากตนโดยโดยประการทำให้เด็กคนนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุทำให้เด็กถึงแก่ความตาย และ สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น จึงทำให้ผลการชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ ทางด้านเจ้าที่ตำรวจได้ลงพื้นที่สืบหาความจริงมาตลอดเวลาระยะเวลาประมาณหนึ่งปีกว่านะคะ โดยทางเจ้าที่ตำรวจยังคงสอบสวนสืบสวนคดีของน้องชมพู่ไม่ได้ทิ้งคดีไปอย่างใดนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานเนื่องจากว่า หลักฐานหรือบริเวณตอนที่พบร่างของน้องนะคะ ก็ล่วงเลยผ่านมาหลายวันแล้วก็อาจจะทำให้มีอุปสรรคต่างๆบ้างนะคะ โดยทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ได้ออกมาอธิบายจุดเชื่อมโยงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอผล ดี เอ็น เอ เส้นผมที่ตกอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุของน้องชมพู่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมี พยานบุคคล ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์เวลาที่พอตรวจสอบแล้วเนี่ยไทม์ไลน์เวลาจริงๆเนี่ยไม่ตรงกับข้อมูลความเป็นจริง แล้วก็พยานบุคคลสำคัญอีกแปดคนที่เข้ามาเล่าเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เห็นพบเจอลุงพลในวันที่เกิดเหตุ วันระหว่างที่ตามหาน้องและก็วันที่พบศพค่ะ
ค่ะก็ตั้งแต่ที่มีกระแสข่าวมีข่าวออกมาว่าออกหมายจับลุงพลนะคะ เราก็ยังไม่ได้พบความเคลื่อนไหวของด้านทางฝั่งของลุงพลเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีทางคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ ที่ออกมาเปิดใจนะคะ หลังจากที่ทราบข่าวนะคะ
อืม
ก็บอกว่า ทางคุณแม่เองเนี่ยไม่ได้อยากจะถามลุงพลแล้วว่าทำน้องทำไม แต่อยากจะถามว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ทางคุณแม่เนี่ยมีการดูแลบุตรของลุงพลมาตลอดนะคะ มีความเมตตาจึงอยากจะถามว่าทำไมในจุดนั้นเนี่ยลุงพลถึงไม่ยอม หันกลับมามองความเมตตาของตัวเองที่มีให้กับทางฝั่งครอบครัว
ค่ะ
ของลุงพลนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้คุณแม่ค่อนข้าง เซนซิทีฟนะคะ แล้วก็มีผลต่อความรู้สึก ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ
คือต้องยอมรับว่าในช่วงระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ เด็กๆ ซึ่งทั้งลูกของลุงพล แล้วก็ลูกของน้องเอ่อน้องสดิ้งพี่สาวชมพู่ แล้วก็เด็กๆในหมู่บ้านเนี่ย คือด้วยความเขาเป็นเด็ก เขาจะอยู่รวมกัน ตอนเย็นมาเขาก็ไปเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันเสร็จปุ๊บ เด็กๆเนี่ยก็จะมักจะไปรวมตัวตรงบ้านชมพู่ คือบ้านชมพู่เนี่ยจะใกล้ๆกับต้นจำปา เด็กๆจะมีแก๊งจำปา ถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวจะเห็น แล้วทุกคนเนี่ยเขาจะเล่นกัน เล่นกันเสร็จเขาก็จะไปกินน้ำบ้านน้องชมพู่หรือกินข้าวกัน เด็กๆอยู่รวมกัน คุณแม่ของน้องชมพู่เองเนี่ยก็ดูแลเด็กๆกลุ่มนี้คือเป็นลูกหลาน ไม่มีใครเคยรังเกียจหรืออะไร ทุกคนดูแลกัน แต่แต่ระยะหลังมาเนี่ยก็คือพอพอเกิดเรื่องราวอะค่ะ ก็ต้องมีความ อ่าต้องยอมรับว่าลูกของลุงพลก็ไม่ได้ไปเล่นตรงนั้นอีก อืม
พฤติกรรมก็เปลี่ยนไปเนื่องจากว่าอาจจะมีหลายกระแสข่าวมากมายนะคะ ที่ทำให้หลายๆอย่างเนี่ย เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยแม้จะสภาพแวดล้อมของบ้านกกอกก็เปลี่ยนไปด้วย
ค่ะ ก็อย่างที่เห็นว่า ในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเนี่ยโดยเฉพาะจุดหลักใหญ่ๆไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือพญานาคการก่อสร้างพญานาคซึ่งเป็นจุดที่ ทุกคนนะมองว่าแปลกใหม่แต่คือมันเป็นการทำผิดกฎหมายของการลุกป่าเพราะว่ามีการตัดต้นไม้ชัดเจนซึ่งบริเวณหมู่บ้านเนี้ยเป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูผายนแล้วก็คือเป็นการอนุโลมให้ชาวบ้านเนี่ยพักอาศัยแล้วก็ทำกินทางการเกษตรไม่อนุญาตให้มาก่อสร้างแบบนี้ก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายไปอยู่ในช่วงของ การก่อสร้างพญานาค ถัดไปค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นส่วนของ ศาล พ่อ ศาลเจ้าแม่โสระพีถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ว่า เจ้าแม่โสระพีเนี่ยคือก่อนหน้านี้ลุงพลบอกว่าเป็นไม้ตะเคียนทอง
อือหือ
ลอยมาอยู่หลังบ้านแล้วก็ประกอบกับความฝันนะคะ ก็เลยนำมาบูชาแล้วก็มี ชาวบ้านเนี่ยที่มาขายของตรงนี้ก็ฝันว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นลุงพลก็เลยนำท่อนไม้ท่อนนี้ขึ้นมาแล้วเป็นบอกว่าเป็นไม้ตะเคียนทอง
อืม
พอหลังจากนำขึ้นมาเสร็จปุ๊บชาวบ้านเนี่ยก็มีการมากราบไหว้ขอโชคขอลาภแล้วก็มีคนถูกหวยได้โชคได้ลาภไปก็มีการตั้งคณะเป็นนางรำมาคอยรำแก้บน
ค่ะมาลำ อือหือ
อ่าแล้วก็มี เอฟ ซี ต่างประเทศต่างๆเนี่ยมาให้ข้อมูลมากมายนะคะ
เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นจุดพญานาค ตัวใหญ่องค์ใหญ่นะคะที่อยู่ข้างๆบ้านลุงพลซึ่งห่างจากไม่กี่เมตรนะคะประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็จะถึง
บ้านลุงพล
บ้านลุงพล
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างหนึ่งค่ะคือน้องนัตตี้ พี่มาบ่อยพี่เพิ่งเห็นมีช้างรูปปั้นช้างหน้าบ้านลุงพลประกบซ้ายขวาทางเข้าบ้าน
อ่าฮะ อืม ค่ะ
อันนี้มาใหม่ นะคะแต่ตรงจุดก่อสร้างพญานาคเนี่ยพ่อปู่ปาริจิตเนี่ยยังเหมือนเดิมแล้วก็ยังอยู่สภาพเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงคืออะไรรู้ไหมคะหลายๆคนเป็นห่วงจุดก่อสร้างข้างล่างเนี่ยฐานนะข้างล่างเนี่ยไม่แน่ใจว่าความแข็งแรงจะเป็นยังไงและบริเวณจุดนี้มันคือใกล้ๆกับทางน้ำไหลผ่านของหมู่บ้าน
ยังเหมือนเดิมไหม อือหือ อ๋อค่ะ มันไม่ อือหือ
คือห้วยปุงด้านหลังจะเป็นคลองเป็นเป็นห้วยนะคะแล้วก็เวลาหน้าน้ำหน้าฝนเนี่ยน้ำจะข้างล่างเนี่ยน้ำจะค่อนข้างแรง
ค่ะ อือหือ
ก็หลายคนเป็นห่วงเกี่ยวกับโครงสร้างซึ่งตรงนี้เองเราจะสังเกตเห็นว่ายังมีป้ายป้ายติดห้ามเข้าพื้นที่ของกรมป่าไม้มาติดไว้
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังจะเห็นป้าย standee ของทั้งลุงพลป้าแตน ผูกมัดเป็นจุดๆหลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะที่มาลงพื้นที่มาสังเกตเห็นเนี่ยก็ เหมือนเป็นแลนด์มาร์คอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
มาเรียกได้ว่าเอาทัวร์มาลงที่นี่
อ่าเหมือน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 เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง
ก็ว่าได้ เหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง
ซึ่งป้าย standee ต่างๆก็เป็นลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์กับสินค้าต่างๆนะคะ
อือหือ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปถาม ไม่แน่ใจเขาจะคุยกับเราไหม
<laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็คือ
เงียบ
เงียบ
ก็คือกลางคืนนะคะเขาก็ปิดร้านกันนะคะ
มีแต่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็ มีแต่
เงียบเหงา
นักข่าวนะคะแล้วก็
กลุ่มยูทูบเบอร์ก็ไลฟ์
กลุ่มยูทูบเบอร์ที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
อืม ถามได้ไหม นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเรา
พี่แบงค์เดี๋ยวหนูขอปิดไลฟ์ก่อน
พักการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ
อ๋อยายอาชิ เดี๋ยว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 พี่จะเรียกยายอาชิมาคุย
ซึ่ง
คุณยายอาชิ
หันกลับมา ตอนนี้เรารอดูความเคลื่อนไหวอยู่นะคะคุณผู้ชมว่าทางหน้าบ้านของ ลุงพลจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหลังจากที่ทราบข่าวว่าตัวเองนั้นถูกหมายจับนะคะ
ตอนนี้เราเห็นอีกคนนึงก็คือน้าต่ายซึ่งเป็นน้องสาวของป้าแตน
ป้าแตน
แล้วก็เป็นเป็นพี่สาวของเออเป็นน้องน้องของแม่น้องชมน้องชมพู่คือเป็นเป็นเครือญาติกันก็อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ก็ไลฟ์ไลฟ์สดเหมือนกันเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์
เดี๋ยวเราจะ
อืม
ลอง สังเกตดูอีกสักนิดนึงว่าทาง คุณป้าเขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไรไหมนะคะ
ถือไว้ด้วยถือไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออยพี่ออยไปคุยก่อนเดี๋ยวหนูถือให้
อ่าไม่ไม่ไม่เขาถามถามกันแล้วตกตก ตกใจแล้วลุงกับป้าเออแล้วลุงกับป้าเพิ่นว่ายังไง
ตกใจ
รอทนายบอก
ไม่รู้
ยังไม่รู้อะไรเลย
หนูก็มาน่าจะพร้อมๆกับ หรือว่าหนูจะมาทีหลังพี่ออยก็ไม่รู้นะ
อืมอืม อืมแต่ว่าเราเราก็ไม่เคยคาดการณ์ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้น
มา ใช่ค่ะ ใช่
อืมอืมแล้วตัวน้าต่ายเองล่ะทีนี้เป็นเครือญาติกันเราตกใจไหม
ตกใจตกใจมาก ตกใจมาก
คิดไหมว่าการที่เขาไปออกหมายอย่างเงี้ยมันมันยุติธรรมกับครอบกับกับลุงไหมหรือยังไงในความรู้สึก
ในความรู้สึกเหรอ
อืม
มัน มันก็ต้อง
ไม่ได้
นะครับเราก็
น้าต่ายมองว่ายังไงในในฐานะที่น้าต่ายก็เป็นน้องสาวป้าแตน
เป็นน้องสาวของแม่น้องชมพู่นะครับหลังจากทราบ
ใช่
นะคะเป็นพี่เป็นพี่แม่ชมพู่ไหม
การออกหมายจับของลุงพลครับคุณผู้ชมครับไปฟังเสียงน้าต่าย
เป็นน้องเป็นน้องเป็นน้อง
เป็นน้องเนาะอ่าเป็นน้องคนที่สาม
ค่ะ
อ่าน้าต่ายมองมองมองว่ายังไงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวอีก ตกใจไหมพี่
ก็ตกใจนะคะ ตกใจ
อืม อืม
แต่ถามว่าก็ก็ต้องรอรอฟังจากตำรวจเหมือนกันค่ะ
อืม อยากฟังเหตุผลจากตำรวจใช่ไหม
น้าตาย
ค่ะ ใช่
อืมอืมอืม
เพราะว่า
หนูขอออกมาเถอะ
อืม
ย่าออกมา
น้าต่ายน้าต่ายดูแล้วมันเกินความคาดหมาย
ย่า น้าตายหนูขอ
เกินความคาดหมายไหมคะ
น้าต่ายพูดนิดนึงเกินความคาดหมายของเราหรือเป็นสิ่งที่เราคิดไว้ไหม
งั้นงั้นรอจากตำรวจดีกว่านะคะ
เออน้าตายไม่ต้องพูดย่า
อืม
ย่าไม่ต้องพูดย่ามานี่
น้าอาชีเป็นยัง
จะไม่ได้พูด
รอจากตำรวจดี
ไงบ้างคะ
ย่าย่าย่า
กว่านะคะพี่ออย
ย่าย่าย่า
เป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่า
ย่าย่าย่า
ไม่ไม่แต่หมายถึงว่าย่าอาชีคะมันในส่วนนี้เองทางตำรวจเองก็ยังไม่ได้มีออกมาชี้แจงอยากจะบอกตำรวจยังไงบ้าง
ย่า เชื่อหนู ย่ามานี่
ชี้แจงไหมหรือแบบเอาให้มันชัดเจน
อ่าจ้าจ้า
ย่ามาออกมาออกมานี่
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ขอพูดจ้ะ
ออกมานี่ก่อน ย่ามาเร็วๆออกมา
แต่เราตกใจใช่ไหม
จ้าจ้า
ย่า
ย่า
ตกใจ
ย่ามาเร็วไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวรอเขามาพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า
ไปเร็ว
อืม
อันนี้คือเราก็มา
จ้า
มามารอ
ยารอ จ้ามารอเหมือนกันนี่
ๆไป
แล้วก็รอพรุ่งนี้ทนายเพื่อนจะมาพรุ่งนี้
แหละจ้า
ย่ามานี่ย่ามานี่
ใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ย่าไม่ต้อง ยังไม่รู้ย่ามานี่
ค่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษ
โอเคโอเคค่ะค่ะค่ะ
ย่ามานี่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเห็นหมายศาลเมื่อไหร่ค่อยคุยกันนะคะ
ก็นะคะเป็นคนสนิทนะคะของ
ก็เป็นทางเสียงของ ฝั่งคนในครอบครัวนะคะของลุงพล แล้วก็หลายๆของแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะก็บอกว่า เดี๋ยวจะให้ข้อมูลหลังจากที่เห็นหมาย ศาลชัดเจนแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ออกหมายจับลุงพลแล้ว ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแต่ว่า พูดเพียงว่ารู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มันเกินความคาดหมายเหมือนกัน เดี๋ยว ประมาณสิบโมงของวันพรุ่งนี้ค่ะทนายตั้มจะเดินทางมาที่หน้าบ้านลุงพลด้วยนะคะเพื่อที่จะชี้แจงหลังจากที่ออกหมายจับเดี๋ยวเราก็ต้องมา ดูว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะ สัตว์มาไหม
เขาบอกเขามาดูกบค่ะเขาไม่ได้มาดู ต่างๆนะคะ ก็ตอนนี้กำลังมา
คือตอนนี้หลังจากที่เราจะเห็นความเคลื่อนไหว หลักๆก็คือเป็นยูทูบเบอร์หลายช่องนะคะที่มา ทำข่าวกันอยู่ที่นี่นะคะ
คุณผู้ชมท่านใดนะครับสงสัย ในเรื่องใด
จริงๆเราไม่ซีเรียสหรอกนะครับจะมีหมายก็มีมา
ได้เลยนะครับ
มีแต่ของฆาตกรรม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่า คุณผู้ชมสะดวกมากในช่วงคดี ผมรับรองครับว่า เคลื่อนไหว
เอาไทยมาเล่าก็มาเหรอทำไมไม่มีตำรวจ
รับชมช่องทางตอนนี้ สามารถรับชม
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ล่าสุดนะคะมีรายงานข่าวว่าลุงพลเปิดใจนะคะ สำหรับหลักฐานในการออกหมายจับครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นหลักฐานบริเวณจุดพบศพค่ะได้แก่กางเกงรองเท้าเส้นขนจำนวนสามเส้นที่ตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะจนสามารถระบุได้แล้วค่ะว่าเป็นของใครรวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับอีกสามสิบหกเส้นและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดและผลการพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพลซึ่งทางพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งแจ้งยอดสุขผบตรนะคะจะแถลงข่าวรายละเอียดพฤติการของคดีในอีกครั้งคือวันพรุ่งนี้นะคะ โดยขณะเดียวกันค่ะทางด้านของลุงพลนะคะได้ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube นะคะ ซึ่ง บอกว่า มีหลายสื่อหลายสำนักนะคะที่ออกมาวันนี้จะมีหมายจับลุงพลลุงพลมีการตัดพ้อไปต่างๆนานานะคะแล้วก็มีการขอบคุณ เอฟ ซี ของลุงพลทุกคน ลุงพลไม่เคยลืมเป็นต้นนะคะแต่ไม่ได้เป็นการ ชี้แจงถึงเรื่องราวหรือพฤติการที่เกิดขึ้นมีเพียงแค่พูดถึงความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นค่ะ
คำพูดบางคำของผบตร ออกมาบอกว่า หลายคนสงสัยว่าตอนนี้ คำตอบสังคมแน่นอนแต่ว่าคำตอบนั้นอาจจะไม่ถูกใจใคร อาจจะไม่ถูกใจสังคมทั้งหมดนะครับจนกระทั่ง มา มาทราบว่า ออกหมายจับลุงพลนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูกันแล้วเนี่ยจริงๆหลายคน ก็มีการคิดไปก่อนแล้วว่าคนที่ทำน้องชมพู่เนี่ย น่าจะเป็นลุงพลหรือเปล่า นะฮะหรือเป็นใครนะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวลุงพลนะครับ จนกระทั่งตอนนี้ลุงพลถูกออก วันนี้ช่วงประมาณ บ่ายสองนะครับทีมข่าวก็ได้
คุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันดีนะคะหลังจากที่เป็นข่าวนะคะตอนที่ขึ้นไปพบร่างของน้องชมพู่นะคะลุงพลเป็น หนึ่งคนที่ร้องไห้เสียงดังมาก นะคะเป็นเหมือนร้องไห้ออกมา แล้วก็ พูดว่าใครเป็นคนทำหลานของตัวเองนะคะ นี่ก็เป็น เหตุการณ์ตอนที่ลุงพลเจอร่างของน้องครั้งแรกนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลุงก็มีการยืนยันกับทุกๆสำนักนะคะยืนยันกับทุกคนว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์ใจก็มีไป สาบานในที่ต่างๆมีการเดินสายออกรายการนะคะยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเมื่อศาลจังหวัดมุกดาหารได้ออกหมายจับแล้วความเคลื่อนไหวของลุงพลยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ เป็นจริงเป็นจังในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีเพียงแค่ไลฟ์สดนะคะผ่านทางเพจยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะคะซึ่งบอกว่า เห็นกระแสการออกหมายจับมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะก็มีการ ถอนหายใจตัดพ้อนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ยังอยู่กับตัวเองในขณะนี้นะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยทนายตั้มนะคะซึ่งเป็นทนายที่มาขึ้นเขาพร้อมกับลุงพลนะคะแล้วก็มาดูเหตุการณ์ บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะก็จะมาให้สัมภาษณ์ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันค่ะทางด้านผบตรนะคะก็จะแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยค่ะ โดยทาง ทีมข่าวของเรานะคะก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของลุงพลนะคะคุณผู้ชมซึ่งถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือมีความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงข่าวสดของเราจะมีการรายงานสดกลับไปให้คุณผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นายชัยพลนี้หายหายไปในช่วงเวลานั้นประมาณ